รถยนต์มือสองในนามของ Nissan Intelligent Choice by Emperor ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่า รถมือสองของนิสสันในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไร คุณภาพเป็นอย่างไร มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมซิ่งอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถสไตล์ C segment นะครับที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ราคาไม่ถึง 300,000นะครับวันนี้ซิ่งมีเจ้าคันนี้มาแนะนำเลยนะครับเป็นเจ้าตัว Nissan SYLPHY นะครับได้เครื่องยนต์ 1.8 ตัว V และที่สำคัญครับตัวนี้ได้ Navigator มาด้วย ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2013 นะครับสภาพบอกได้เลยนะครับไม่เสียเวลารับชมแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ารถสภาพคันนี้จะเป็นยังไง ตามเลยครับ เรามาดูรถเจ้าตัว Nissan SYLPHY คันนี้ดีกว่านะครับสำหรับตัวรถนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพบอกได้เลยนะครับ สีเนี่ยแทบว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ แล้วก็ไฟหรี่นะครับจะเป็นไฟหรี่แบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม ด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับฝังด้วยไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED ก็อยู่ในกระจกมองข้างนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ตัวล้อนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานของเขานะครับเป็นแม็กขอบ 16 นะครับมาพร้อมกับยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับตัวนี้ยางได้ปีใหม่ๆเลย 2020 นะครับผม ตัวมือจับนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับคันนี้จะได้มือจับที่มีตัวปุ่ม Keyless Go มาให้ด้วยนะครับสามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถจากด้านนอกได้นะครับ ด้านท้ายนะครับจะมี โลโก้สติกเกอร์ที่บ่งบอกว่าเป็นรุ่น 1.8V นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟเบรกของเขาเนี่ยจะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัว Nissan SYLPHY คันนี้เนี่ยจะกว้างขวางแล้วก็น่าใช้ขนาดไหนตามไปเลยครับ เข้าไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Sylphy คันนี้ดีกว่าครับ เข้ามาแล้วนะครับจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าจะค่อนข้างกว้างนะครับน้องๆของ Nissan Teana เลยนะครับผมตัวรถเนี่ยภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะเป็นสีเบจนะครับจะให้อารมณ์ว่ารู้สึกว่าห้องโดยสารเนี่ยจะกว้างนะครับไม่อึดอัดเหมือนภายในห้องโดยสารที่เป็นสีดำนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมาพร้อมกับตัว รับสายแล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับ วิทยุเครื่องเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นวิทยุที่มาจากโรงงานนะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ ก็ทำให้คันนี้เนี่ยสามารถพูดคุยรับสายวางสายโทรศัพท์ในรถได้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัว แผนที่นำทาง Navigator นะครับผมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยขึ้นมาเนี่ยจะมีกล้องหลังติดมาให้ที่หน้าจอด้วยนะครับผมก็เรียกว่า ฟังก์ชันต่างๆ ที่ควรจะมีในรถสักคันหนึ่งนิสสันคันนี้ก็ใส่มาให้จัดแบบจัดเต็มเลยนะครับผม ตัวปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบปุ่ม start stop นะครับแล้วก็ตัวแอร์กลางนะครับจะเป็นแอร์กลางแบบออโต้แยกอุณหภูมิได้นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ เถิบมานะครับตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์แบบออโต้นะครับแบบ CVT แล้วก็จะมีลายไม้ตรงคอนโซลเกียร์มาให้นะครับลายไม้เนี่ยจะมีไปถึงแผงข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม ก็เรียกว่าค่อนข้างครบครันนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเป็นแบบไฟฟ้า 4 บาน แล้วก็จะมีกระจกไฟฟ้าแบบออโต้1บาน ก็คือเป็นบานด้านคนขับนะครับ กระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วก็พับไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับ จุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan SYLPHY นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีแอร์ตอนกลางนะครับทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยจะไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็เบาะแถวที่ 2 ที่เป็นผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย จะค่อนข้างกว้างแล้วก็นั่งสบายมากเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมีที่วางแขนนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำแล้วก็ สามารถเปิดทะลุเข้าไปหยิบของในช่องเก็บสัมภาระด้านหลังได้นะครับ ก็เรียกว่า ประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างบอดี้กันบ้างนะครับ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีอุบัติเหตุตรงไหนมาบ้าง ไปเลยครับ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะขออนุญาตอธิบายเรื่องเครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ จะเห็นเลยว่า ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะวางไว้แบบเต็มเต็มห้องโดยสารเลยนะ จะดูแน่น ๆ มากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 เนี่ยถ้าเป็นเครื่อง 1.6 จะมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็น 1,800 แล้ว เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับผม อ่ะนะครับโครงสร้างบอดี้นะครับด้านหน้านะครับหัวน็อตนะครับอาจจะมีรอยแกะไขบ้างนะครับ เก็บสีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คโครงสร้าง เดิมๆด้านหน้านะครับ สติกเกอร์นะครับมอกต่างๆนะครับสติกเกอร์แอร์นะครับยังอยู่ครบนะครับผม ซุ้มโช้คนะครับก็ไม่มีรอยชนเข้ามาลึกนะครับผม เข้าใจว่าคันนี้เนี่ยอาจจะทำสีฝากระโปรงเพราะว่าอาจจะโดนพวกสะเก็ดหินนะครับผม นะครับคานกลางของเจ้าตัว Nissan SYLPHY นะครับอาจจะใครที่เคยดูนะครับอาจจะจำได้นะครับ ตัวคานกลางของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ จะไม่สีเดียวกับตัวรถนะครับ ต้องเฉพาะคานกลางนะครับ จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไร คานกลางของรุ่น Sylphy เนี่ยก็จะเป็นสีเทาเท่านั้นนะครับผม นะครับผมดูมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคาแล้วก็โปรโมชั่นช่วงท้ายกันดีกว่า ไปเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan SYLPHY คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว V Navigator นะครับ ตอนป้ายแดงนะครับ ราคาเปิดตัวจัดจำหน่ายเอาไว้ถึง 940,000 บาทเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ กับราคาเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เจ้าคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็ผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามที่ร้านเราได้นะครับที่เบอร์ 02 413 4446 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำตอบนะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับทางศูนย์เรามีบริการส่งมอบรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ ฟรีบริการขัดเคลือบสีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบนะครับผม แล้วก็มีฆ่าเชื้ออบโอโซนให้ด้วย ที่สำคัญนะครับมีรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดถึง 2 ปีเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 02 413 4446 นะครับสำหรับวันนี้นะครับซิ่งขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ